PURPEECH ประกาศเพิ่มรอบคอนเสิร์ตใหญ่ The Peech Man Show หลังบัตรรอบแรกโซเอา กระแสดีเกินคาดกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของ 5 หนุ่ม PURPEECH จากสังกัดค่ายเพลง Milk BKK Music Label หลังเปิดให้แฟนเพลงเข้าไปจับจองพื้นที่สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก Blender 285 Signature Present The Peech Man Show Concert ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 ที่ CENTERPOINT Entertainment ขึ้นโซเอาภายในพริบตา หลังชาวพีทตะลุมบอนกันกดบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้อย่างล้นหลาม ล่าสุด PURPEECH และทางต้นสังกัดประกาศข่าวดีให้แฟนเพลงอีกครั้ง ด้วยการประกาศเพิ่มรอบคอนเสิร์ต ซึ่งจะเปิดขายบัตรในวันที่ 15 มีนาคมนี้ในรอบ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่าบัตรจะหมดที่เดอะคอนเสิร์ต แอปพลิเคชันราคาบัตรตั้งแต่ 3,500 2,000 1,500 บาท บัตรยืนทั้งหมด และจะทำการจัดแสดงในวันอาทิตย์ที่วันที่ 22 มิถุนายน 2568 สามารถซื้อบัตรรอบ 2 ได้แล้ววันนี้ตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่าบัตรจะหมดที่เดอะคอนเสิร์ตแอปพลิเคชันราคาบัตรตั้งแต่ 3,500 2,000 1,500 บาท บัตรยืนทั้งหมดแล้วมาพบกับพวกเขาทั้ง 5 คนได้ในวันอาทิตย์ที่วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ที่ CENTERPOINT Entertainment ผมดีใจนะที่วงนี้เริ่มจากการเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เกิดจากคนเก่งแต่เกิดจากการที่ต่างฝ่ายต่างไม่เก่ง มาปะติดปะต่อกัน แม้ว่าจะไม่ได้เก่ง แต่รู้สึกว่าไม้มัดใหญ่แข็งแรงกว่า หนึ่งในสมาชิกของวงเพอร์พีดบอกเล่ากับเราถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างตามหาฝันบนเส้นทางดนตรี เพอร์พีดอ่านว่าเพอร์พีดคือวงดนตรีอินดี้ป๊อปส่งตรงจากเชียงใหม่ประกอบด้วยสมาชิก 5 คน ได้แก่เรฟสราวุธสุยเขต ร้องนำ ยีนภูริชสมชื่อ คีย์บอร์ด เซนสิทธิโชคตาสา กีตาร์ คอมทัศนะ เพนจันทร์ เบส และเจมส์จักรพันธ์ธนาสุพนัทกลอง ทั้งหมดจบจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน จากงานเล่นดนตรีในช่วงกลางคืนปัจจุบันพวกเขากลายมาเป็นศิลปินเต็มตัว แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่ด้วยความรักความพยายามความสามารถรวมไปถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นของพวกเขาทั้ง 5 คนทีมงานไลฟ์สไตล์ไทย รัฐชวนเพอร์พีดมาพูดคุยถึงเรื่องความฝันและมิตรภาพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หวังว่าหลายๆ คนจะได้รู้จักพวกเขากันให้มากขึ้น ศูนย์รวมคอร์ดเพลงจาก PURPEECH รวมรวบมาไว้ในที่นี่เพื่อผู้ที่สนใจเล่นคอร์ดเพลงหรือคอร์ดกีตาร์สามารถเล่นเพลงของ PURPEECH ได้อย่างสะดวกในรูปแบบคอร์ดง่ายๆ สามารถเปลี่ยนคีย์เพลงได้ลดเพิ่มคีย์ตามความถนัดและตามเสียงร้อง ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเล่นกีตาร์ตีคอร์ดจาก PURPEECH dogchord.com มีประเภทเพลงให้เลือกแบบครบครัน เพียงเข้ามาที่ dogchord.com ของเราก็จะได้พบกับตัวเลือกคอร์ดเพลงจำนวนมากที่เราคัดสรรมาไว้ให้กับทุกคนโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริงไทย เพลงอีสาน เพลงลูกทุ่ง เพลงสากล เพลงจากละคร ภาพยนตร์ เพลงเพื่อชีวิต เพลงใต้ เพลงกำเมือง เหนือ เพลงลูกกรุง เพลงแนวสกา เร็กเก้ รวมถึงเพลงจากการ์ตูนที่คุณชื่นชอบ ครบครันในเรื่องของดนตรี เล่นได้สนุกทุกวันไม่เบื่อกับการฝึกเล่นฝึกร้องมองหาเพลงสไตล์ไหนสามารถค้นหาได้ในแบบที่ต้องการ ส่วนใครที่ต้องการเล่นกีตาร์กับคอร์ดเพลงแบบง่ายๆ ใช้คีย์พื้นฐานเราก็มีการแยกประเภทไว้ให้ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเข้าสู่การเล่นดนตรี ไม่ต้องกังวลใจกับแนวเพลงเหล่านี้เลย มีคอร์ดหลักๆที่ใช้เช่น C G หรือถ้าจะนำเอาคาโป้มาคาดไว้ทำการ drop สายเพื่อให้เข้ากับเสียงของผู้ร้องก็เพิ่มความไพเราะและความเพลิดเพลินในการเล่นไปอีกแบบ